อาณาจักรอาระกันหรือว่าอาณาจักรมารักอูเนี่ยเป็นอาณาจักรโบราณที่ครอบคลุมพื้นที่บริเวณรัฐยะไข่ ในเมียนมาตอนเหนือ ติดกับอ่าวเบงกอลแล้วก็ประเทศบังกลาเทศในปัจจุบัน จากหลักฐานจารึกภาษาสันสกฤตที่พบในภูมิภาคนี้เนี่ยนักประวัติศาสตร์เนี่ยเขาเชื่อกันว่าผู้ก่อตั้งรัฐอาระกันขึ้นมาในยุคแรกเนี่ยเป็นชาวอินเดีย ซึ่งก็มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาในช่วงปีคศสามร้อย เวลาเนี่ยก็ผ่านไปจนชาวยะไข่เริ่มอพยพไปยังอาระกันแล้วก็เริ่มตั้งรกรากกันอยู่ในหุบเขาเลมโรในช่วงปีคศแปดร้อยสิบแปดเลยทำให้ศูนย์กลางทางการเมืองแล้วก็เมืองหลวงต่างๆเนี่ยค่อยๆย้ายไปอยู่กับชาวยะไข่และชาวยะไข่เนี่ยเขาก็เริ่มพัฒนาบ้านเมืองกันมาจนในช่วงปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยหกก็มีผู้รุกรานชาวมอญจากแถบพม่าตอนล่างเนี่ย เริ่มเข้ามาพิชิตอาระกันเอาไว้ได้จนกษัตริย์ของชาวยะไข่ในตอนนั้นเนี่ยที่ชื่อว่ามินซอมุน ได้หลบหนีไปยังเบงกอลในรัชสมัยของสุลต่านกิยาสุดดินอาซัมชา แล้วก็ได้ไปขอความช่วยเหลือแล้วก็ขอกำลังพลต่างๆจนยกทัพเดินทางกลับมายังอาระกันในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปดแล้วก็ยึดราชบัลลังก์คืนเอาไว้ได้และมีการสถาปนาเมืองหลวงใหม่ขึ้นที่เมืองมารักอู ในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ นับเป็นการกำเนิดขึ้นของอาณาจักรอาระกันอย่างเป็นทางการนั่นเองหลักฐานที่สำคัญของเหตุการณ์นี้เนี่ยก็คือผู้ปกครองชาวอาระกันทุกคนหลังยุคยึดเมืองกลับมาเนี่ยได้เอาชื่อยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆของชาว muslim เนี่ยมาใช้ ซึ่งบ่งชี้ถึงความสัมพันธ์กับราชสำนักอิสลามแห่งเบงกอลแต่เขาก็เอาเข้ามาแต่ยศแบบ muslim นะแต่ว่าไม่ได้เอาศาสนามาด้วยก็คือยังคงนับถือศาสนาพุทธศาสนาฮินดูอยู่แต่ว่าเปลี่ยนชื่อยศต่างๆในการปกครองเนี่ยเป็นแบบอิสลาม ก็คือการผสมผสานทั้งพิธีกรรมของฮินดูของพุทธแล้วก็ศาสนาอิสลามจากอินเดียเข้าด้วยกัน โดยอาณาจักรอาระกันเนี่ยรุ่งเรืองสูงสุดในช่วงรัชสมัยของกษัตริย์มินบินในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ที่ขึ้นครองราชย์ในช่วงปีคศหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบโดยการทำให้เมืองหลวงมารักอูเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางทางการค้าและการทูตกับโปรตุเกสฮอลันดาและพ่อค้าจากอาหรับได้สำเร็จ ทำให้มีความเจริญก้าวหน้าทางการค้าเป็นอย่างมากส่วนสินค้าที่โดดเด่นในการค้าขายของอาระกันเนี่ยก็คือการส่งออกข้าวไม้สักอัญมณีแล้วก็เครื่องเทศต่างๆและยังมีการก่อสร้างวัดเจดีย์และสถาปัตยกรรมหินจำนวนมากซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองทางศิลปะแบบพุทธศาสนาในเวลานั้น